สวัสดีครับ ผมแม็กวัยรุ่นอุทัย รีวิวรถเกี่ยวข้าว มาโนชการช่าง อู่เฮียมาโนชสุพรรณบุรีครับ อาจจะเป็นรถนอกกระแสของ เอ่อใครหลายๆคน แต่ก็อาจจะเป็นรถที่ โดนใจสำหรับ คนที่ ต้องการอยากจะ มีการผ่อนมีการดาว หรือว่าเงินอาจจะไม่พอในกระเป๋าก็ลองคุยกับเฮียมาโนชได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคตู้หกฟุต อุ้มสองตันสอง เป็น รถปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็สเปคสิบสอง ปั๊มเบอร์ยี่สิบสาม มอเตอร์ไดกิน ยี่สิบสาม อันนี้ล่มมามาทำเองครับ ตัวนี้เป็นกระบองพาดพาดถังครับ เป็นความชอบ ส่วนตัวที่ ไม่ค่อย ชอบแบบแทงน้ำพุ เพราะว่า เราคนขับ เรามองไม่ค่อยเห็น สายพานตรงจุดนี้ ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า เคยคิดอยากจะทำตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่าพูดถึงถ้าในกรณีที่เราขับคนเดียว เราก็ บางทีอาจจะสังเกตไม่ทันตอนที่แบบข้าวติด น้ำพุท่อน้ำพุบนนะนะ ก็เลย ชอบแบบนี้ ก็เลยไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนอะไร แล้วก็ สายพาน ชุด มูเล่ ปั่นคอหน้า ตัวนี้ ผมว่าเขาทำมาดีนะ แบบ จากปกติ รถเกี่ยวเราก็จะอยู่ตรงนี้ คือมันจะมาพ่วงไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มาชุดกับ มูเล่หน้า ก็เลยเวลาเกี่ยวข้าว สูงสูงหรือว่าข้าวปีเนี่ย จะเดินหน้าหรือถอยหลังเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะชอบพัน พันกับ เอ่อ น็อต น็อตตัว จิกอะ มันจะมีน็อตจิกอยู่เนี่ย คล้ายๆกับน็อตตัวเนี้ย เนี่ย มันจะชอบพัน ผมว่าเออเขาก็ดัดแปลงมาดีนะ แล้วก็พูดถึงถ้าโซ่ตัวนี้หย่อน เขาก็สามารถที่จะ มีรูสล็อตตรงนี้ให้เราขยับเลื่อนขึ้นลงได้ แล้วก็ตัวนี้ มี option มาอีก มีตัวคลายคอได้ สำหรับ แบบเอ่ออาจจะแบบว่า ลงคันนาแล้วบางคน เลี้ยงปากไม่ทันไง พอเลี้ยงปากไม่ทันแล้ว ฟันก็อาจจะกินดิน นู่น แล้วก็ อาจจะมี เอ่อ ตัวยิงลมมา แต่อันนั้นผมมาติดตั้งเอง ถาด คนเกี่ยข้าว ติดตั้งเอง ทำเอง ตัวนี้ เป็น control คู่นะ โซ่ สี่สิบแปด ข้อ ตัวนี้เป็นเครื่อง เอ่อ มิตซู หก เอ็ม หกหนึ่ง จากของเขาเลยนะ ผมว่าจะเปลี่ยนตัวนี้อยู่ แบบ เอ่อ เอา คอท่อ ไอ้เทอร์โบมา เกาะตรงนี้เลย ทีเดียว ยังไม่ได้ทำนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใส่เอง แต่ว่าลูกกิ้งมันมีตัวเดียว แต่ตอนนั้นมันตั้งตัวนี้ ตั้งชุดข้างหลังมันดึงเหมือนสักไม่ได้ไหม ก็เลย ต้องกดลูกกิ้งอย่างเดียว น่าจะซื้อ มันต้องซื้อรถอีกสักเบอร์หนึ่ง น่าจะโอเค ตัวนี้สายพานสองเส้น แล้วก็มี เอ่อ ตัวนี้ ปั่นคู่ นี่ครับ ตัวนี้ซื้อมาใส่เอง ชุดนี้ใส่เอง ปกติของเขาเป็นแต่ตัวสีขาว ปากเดี่ยว แต่ด้วนปากเดี่ยวสีขาว แล้วก็ เอ่อ โซ่ตัวนี้ มีรูสล็อตที่ลูกปืนตับนี้ เพื่อที่จะเลื่อนให้โซ่ตึงได้ นี่ ชุดยิงลมอันนี้ผมมาติดตั้งเอง นี่ครับ ติดตั้งเอง เพราะปกติของเขาเองก็เป็นตัวไอ้นั้น คันสับปกติ แล้วก็ไฟตัวนู้นติดเอง ประมาณนี้ นี่ อันนี้ตัวคลายคอ ไดคลายคอ ปาก ปกติดาวเขาก็จะเป็นดาว เอ่อ ตัวที่จะตั้ง ตัวตั้งลูกสางนะ เงนหน้าเงนหลังอะไรเนี่ย มันจะอยู่ข้างนี้ของเขาอะ อยู่ข้างนี้ แต่ทีเนี้ย เผอิญว่า ผมไม่ชอบ ก็เลยไปไว้ข้างนู้น เพราะว่าลองไปเกี่ยวข้าวปีหรือว่า ต้นที่มีหญ้ามีเครืออะไรเงี้ย มันชอบควักขึ้นไปพัน แล้วก็เวลาบนริมอ่ะ มันเป็นอยู่เวลาบนริมอย่างเดียว ผมก็เลย ทำใหม่ ปรึกษาช่างแล้วก็ไปทำช่างก็ไม่ค่อยจะว่าง เอาแค่ให้เขาตั้งศูนย์ให้เขาอะไรให้เราเฉยๆแล้วเราก็ไปช่วยเขาจับให้เขาออก เพราะว่ามันจะได้เร็วขึ้นไง นี่ครับ ก็ ยังไม่ได้ทำอะไรไปเท่าไหร่นะคันนี้ มีเอ่อมี มีทำซี่รอบล่าง ให้ช่างมาทำ ซี่รอบล่างเดียวซี่รอบล่างมันเริ่มห่าง แต่โดยรวมผมว่าต้นต้นอะไรไม่ลงเลยนะ การเกี่ยวการอะไรผมว่ามันก็ดีอ่ะ อาจจะเป็นรถนอกกระแสหรือว่าคนอาจจะไม่นิยมหรืออะไรเงี้ย แต่บางคนก็ อาจจะทุนทรัพย์ไม่พอก็ลองเข้าไปคุยกับเฮียเขาดูได้นะ ผมว่ามันก็เป็นอีก ทางเลือกหนึ่งของคนที่ ชอบรถเกี่ยวแล้วก็อาจจะเป็นการตัดสินใจง่ายขึ้น แล้วก็คุยรายละเอียดกับเขาให้ ดีๆนั่นแหละ เพราะว่าเฮียเขาคุยง่ายใจดีอยู่ นี่สภาพก็ตามนี้นะครับ หก เอ็ม หกหนึ่ง เครื่อง เทอร์โบ นี่นะ ก็ดีนะผมว่า แต่ว่าอันนี้ปกติช่วงล่าง ของเขาเป็นซองมาผมไม่ชอบมันดูแลยากผมก็เลยให้ช่างแถวบ้าน เขาตัด ทำเป็นงาให้ แล้วก็ทีนี้เราจะยกเอาแค่ไหนก็บอกช่างเขาเขาก็จะจัดการแนวนี้ จัดยกให้อะไรให้ แต่เราก็เราไม่ได้ทำเองหรอกเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันจะศูนย์มันจะเพี้ยนจะอะไรไง นี่ครับสเตอร์ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าฟัน ล้อนำผมใส่สิบแปด นี่ครับ โดยรวมแล้วผมว่ามันก็อาจจะเป็นทางเลือกของคนที่ อยากจะเล่นรถเกี่ยวนะ ที่แบบเอ๊ะมันอาจจะเป็นอีกอีกอีกอู่นึงที่ ที่เป็นทางเลือก ของใครหลายคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งส่งข้าว ท่อส่งข้าวนะ ส่งข้าวขึ้นรถบรรทุกนะโอ้โหไวนะ ผมว่าไวนะ ไวเลยทีเดียวแหละ แป๊บเดียวเองมาส่ง นะครับตัวนี้อุ้มสองตันสองแล้วก็ตู้หกฟุต นี่ครับสเปคก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ คนที่อยากจะเล่น ผมภาคกลาง ก็พอได้แต่ถ้าพูดถึงถ้าใครลงอีสานผมว่า ห้าจุดแปด ก็น่าจะเร็วอยู่นะ ปูดปาร์ตดีรถมันเล็กอะ นี่ ก็พอได้อยู่นะครับ สวยอยู่นะ อ่า ใครว่าเอ้ยรถนอกกระแสไม่น่าเล่น ผมก็ไม่รู้อะนอกกระแสในกระแสไม่รู้แต่ว่า มันก็ก็เกี่ยวข้าวแก่งดีอะไรดี ระบบมาดีนะ ผมว่า ชุดใส่พงใส่พาน ไม่มี ไม่มีการที่จะแบบว่า แบบแบบกินใส่พานหรือว่าบิดอะไรอะ ที่ใช้มาทุก ทุกตรงแบบทุกที่นะ เนี่ย ชุดเนี้ย เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ ปล่อยข้าว เนี่ย ก็ถือว่า ใช้ได้นะ ถ้าคนแบบคิดอยากจะเล่นรถเกี่ยวแล้วแบบ เอ๊ะอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก มาแชร์ประสบการณ์ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันครับ เกี่ยวข้าวปี เกี่ยวข้าวปีก็ โอ้ยผมว่าดันได้นะ ปากไม่ติดหรอก เนี่ย ดันได้ ผมก็ไปเล่นมาแล้ว ถือว่าใช้ได้นะ ผมไปเกี่ยวมา ผมจากที่แบบ เราเคยได้ยินได้เขาคุยว่า โอ้ย เกี่ยวได้ห้าสิบหกสิบไร่ เราว่าเอ๊ะมันจะจริงหรือ พอเราไปลองดู เออ รถใหม่กับรถเก่ามันผิดกันจริงๆ คนขับเก่ง ประสบการณ์มี รถดี รถคล่อง รถลื่นไหล ไหลดี เกี่ยวดี เออ มันก็ได้จริงๆนะ เพราะผมไปเกี่ยวล่าสุดได้ห้าสิบไร่ อย่างที่ไม่ได้เลยก็สามสิบอัพทุกวัน เอาจริงๆนะครับ มัน มันก็พูดยากนะสำหรับคนที่แบบมันไม่เคยได้ หรือว่าคนที่เขาเคยได้จริงๆเขาก็พูดได้ไง เนี่ย ถ้าไม่เจอกับตัวก็ไม่เชื่อ นะครับ มาโนชญ์การช่าง แม็กวัยรุ่นอุทัยธานีครับ